สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาดูตัว พัสดุนะครับ ตัวนี้นะครับผมสั่งการ์ดจอมาในเว็บไซต์นะครับผมในอของ Shopee นะครับผมวันนี้การ์ดจอมาส่งนะฮะตัวที่ผมสั่งไปจะเป็น Gigabyte นะครับ rtx สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นะครับผม แปด จี บี นะครับผมเรามาดูกันข้างในนะครับว่าจะมีการ์ดจอหรือจะมี กล่องเปล่าๆนะครับมานะครับผมมาแกะดูไปพร้อมกันนะครับผม อ่ะ นี่นะครับผมก็ตรงนี้ก็จะมีเก็บฟองน้ำนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูออกก่อนนะครับผม ดูข้างในนะครับผมตัวนี้จะเป็นการ์ดจอมือสองนะครับผม นะลูกค้าจะซื้อมาอัพเครื่องนะครับผมสั่งให้ลูกค้านะครับตัวนี้ นะราคาก็จะถูกกว่าของใหม่นะครับตัวนี้ประกันศูนย์เหลือนะครับประมาณสองปีนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาตัวกล่องออกก่อนนะครับผม นี่นะครับจะเป็น rtx นะครับผมสองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นะครับ แปด จี บี นะครับผมตัวนี้ warranty สี่ปีนะครับผมแต่ถ้าผมจำไม่ผิดประกันน่าจะเหลือประมาณสองหรือสามปีนะครับผมตัวนี้นะ นะฮะตามสเปคนะครับผมเป็น เนี่ยเป็น อาร์ จี บี นะครับผมตัวนี้นะ นี่นะครับเป็น Gaming oc สาม เอ็กซ์ แปด แปด จิกนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับเป็นของ Gigabyte นะครับผม นี่เลยอ่าดูสเปคข้างหลังนะฮะ ตัวนี้ถ้าดูจากสเปคก็จะเป็นอ่าสามใบพัดนะครับตัวนี้นะก็จะมีไฟ อาร์ จี บี ตรงโลโก้นะครับเห็นไหมครับ ตรงโลโก้ของ Gigabyte นะครับผม นี่ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับผม มีพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ นะครับเป็น Display Port นะครับมาสามพอร์ตนะฮะ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันนะครับผมว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะครับผม ถ้าใครอยากประหยัดนะครับเวลาเราซื้อการ์ดจอนะครับอยากได้ตัวแรงๆแล้วก็สามารถซื้อที่เป็นมือสองได้นะครับตัวนี้ประกันแอดไว้เหลือนะครับเห็นไหมฮะ นะฮะผมเช็คประกันดูแล้วนะครับประกันน่าจะเหลือประมาณสักสามปีนะผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับสามารถเคลมแอดไว้ได้เลยนะครับหรือเคลมกับ เอส วี โอ เอ ได้นะครับผมนะฮะเคลมได้สองบริษัทนะครับผม นี่เรามาดูข้างในกันนะครับผมว่าข้างในกล่องมีอะไรมาบ้างนะครับผม มันจะมีกล่องกล่องนี้น่าจะเป็นกล่องพวก driver นะครับอุปกรณ์นะฮะ อ่าใช่ครับพวกนี้จะเป็นพวก driver นะครับของตัว การ์ดจอนะครับผมแล้วก็คู่มือนะครับ นี่มีอะไรนะครับอันนี้เรามาดูเจ้าตัวการ์ดจอนะครับผม มาดูตัวจริงกันนะครับผม อ๋อการ์ดจอสภาพสวยนะครับผมเห็นไหมครับ ใหม่กิ๊บเลยนะครับผม นี่ก็พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับผมตัวนี้ใช้พัดลมสามใบพัดนะครับดูจากสเปคก็คือตัวนี้นะครับผมจะมีไฟ อาร์ จี บี ขึ้นมานะครับตรงโลโก้นะครับผม นี่นะครับเวลาเราจับการ์ดจอหรือถอดการ์ดจอออกมานะครับพยายามอย่าสัมผัสโดนตัวขามันนะครับมันอาจจะทำให้ค่ามันเพี้ยนนะครับเวลาใส่เข้าไปในเครื่องอาจจะบางทีมันเปิดไม่ติดเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นเจ้า Gigabyte นะครับผมตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้สามใบพัดนะฮะตัวนี้ต่อไฟเพิ่มนะครับตัวนี้ก็ต่อไฟเพิ่มสิบสี่ pin นะครับผมเห็นไหมครับ ก็ต้องต่อให้ครบทุกช่องนะครับผม นะฮะถ้าใครซื้อมาก็ต้องดู power supply ของเครื่องเราด้วยนะครับผม นี่นะครับก็ตัวนี้ก็จะอัปเกรดให้ลูกค้านะครับผมลูกค้าจะเอาไปใช้กับตัว ไอ ห้า นะครับ Gen สิบ นะครับผม พัดลมเสียงหมุนนะครับไม่มีแกว่งนะครับผมไม่มีเสียงนะฮะ สภาพสวยนะครับนี่ฮะสภาพสวยนะฮะตัวนี้ซื้อมาก็จะประหยัดนะครับประหยัดกว่าของใหม่ประมาณสักสี่ห้าพันนะครับผมเพราะตัวนี้ซื้อมาราคาไม่สูงนะครับผมหาในเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับผมตัวนี้ผมได้มาจากตัวมาจากร้านเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามาจากที่ไหนเอ่ย อืม ชื่อร้านชื่อร้านว่าไซเบอร์หนึ่งศูนย์สี่นะฮะ ไซเบอร์หนึ่งศูนย์สี่อยู่ที่ จังหวัดนนทบุรีนะผมสั่งมาจากใน Shopee นะครับผมตัวนี้นะ เออของสินค้าก็ถือว่าคุณภาพโอเคนะครับผมคุณภาพสวยนะครับผม นะครับตรงตามปกนะครับที่สั่งนะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะอัปเกรดให้ลูกค้าดูก่อนนะครับผมใส่ประกอบเข้าเครื่องเดี๋ยวยังไงมาดูตอนประกอบเสร็จอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะ test อีกคลิปหนึ่งให้ดูนะครับหลังจากเราเอามาอัปเกรดเครื่องแล้วนะครับ นะ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้แค่แกะให้ดูนะครับผมการ์ดจอนะครับผมก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดคลิปกดแชร์คลิปให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ